We had to learn to play with new players, and it's always challenging.
สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่อยากแพร่มฟุตบอลนะครับที่เราจะมาเจาะลึกทุกเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในขณะที่ความกดดันยังถาโถมเข้าใส่รูเบน อโมริมอย่างต่อเนื่องก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกิดขึ้นอย่างมากมายในรอบสโมสรครับวันนี้เรามีอัปเดตครั้งสำคัญเกี่ยวกับอนาคตของเขาจากปากของฟาบริซิโอ โรมาโน่การกลับมาของผู้เล่นที่ถูกลืมและที่สำคัญที่สุดคือเสียงโดยตรงจากหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมอย่างไบรอัน เอ็มบรูโมครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับนั่นคือการกลับมาของไทเรล มาลาเซียสมาชิกคนสุดท้ายของ Bomb Squad ที่ยังคงอยู่กับทีมเราเขาได้กลับเข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่อีกครั้งแล้วครับหลังจากที่การย้ายไปเอลเช่แบบยืมตัวของเขาล่มลงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามาลาเซียก็ต้องแยกไปซ้อมกับทีมชุด U21 มาตลอดแต่ล่าสุดเขาได้กลับมาร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมชุดใหญ่อีกครั้งในวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งทางสโมสรยืนยันว่าการกลับมาในครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผลงานที่ย่ำแย่ของทีมหรือปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแต่อย่างใดครับประเด็นถัดมาคือประเด็นที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้ที่สุดนะนั่นก็คืออนาคตของรูเบน อโมริมครับล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดผ่านช่อง YouTube ของเขาเองเลยครับโรมาโน่ยืนยันว่าสถานการณ์ของรูเบน อโมริมเป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูอย่างแน่นอนครับตัวเขาไม่ได้กำลังจะบอกว่าอโมริมปลอดภัยตำแหน่งของอโมริมไม่ได้ปลอดภัยอย่างแน่นอนโรมาโน่ย้ำว่าสโมสรต้องการเห็นผลงานและผลการแข่งขันที่ดีขึ้นและในเกมนัดต่อๆไปจะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับในขณะเดียวกันโรมาโน่ก็ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับชาบี เอร์นานเดซครับโรมาโน่บอกว่าผมรับประกันได้เลยว่าซาบีกำลังศึกษาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอยู่และเขาพร้อมที่จะไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีแม้จะไม่มีฟุตบอลยุโรปก็ตามแต่โรมาโน่เขาก็ย้ำว่าในตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะครับส่วนด้านข่าวลือกับแกเร็ธ เซาธ์เกตโรมาโน่บอกว่าแหล่งข่าวของเขาที่ยูไนเต็ดปฏิเสธข่าวว่าจะมีการพบปะพูดคุยกันอย่างเป็นทางการแล้วเขายอมรับว่า INEOS เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเซาธ์เกตนะซึ่งเป็นที่มาของข่าวลือแต่ในตอนนี้มันยังไม่มีการเจรจาใดๆที่เป็นรูปธรรมทั้งสิ้นครับและประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจครับนั่นก็คือเสียงจากในห้องแต่งตัวผมก็ได้มีโอกาสฟังบทสัมภาษณ์ล่าสุดของไบรอัน เอ็มเบวโม่ซึ่งเขาได้พูดถึงประเด็นของระบบที่ได้ถูกวิจารณ์อย่างหนักเอ็มเบวโม่บอกว่าระบบของอโมริมเนี่ยมันแตกต่างกันเล็กน้อยสำหรับตัวเขาแต่เขาก็เคยเล่นในระบบนี้มาก่อนนะและเขาก็พูดได้อย่างชัดเจนว่าผมไม่ได้คิดว่ามันมีอะไรเกี่ยวกับระบบมันเป็นเรื่องราวของผู้เล่นและการพัฒนาบางพื้นที่ให้ดีขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็นการโยนความรับผิดชอบกลับมาที่ผู้เล่นโดยตรงเลยนะครับเมื่อถูกถามถึงความกดดันมหาศาลในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็บอกว่า จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะตราบใดที่คุณไม่เข้าไปดูโซเชียลมีเดียมากเกินไป และเอ็มเบวโม่ก็ได้พูดถึงความสัมพันธ์ของเพื่อนร่วมทีมในแนวรุกอย่างมาเทอุส คุนยาและเบนยามินเชสโกว่ามันน่าตื่นเต้นมากและแน่นอนว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้น เพราะว่าพวกเขาเนี่ยยังไม่ค่อยได้ลงเล่นร่วมกันมากนัก และที่สำคัญที่สุดเมื่อถูกถามถึงรูเบน อโมริม เอ็มเบวโม่ตอบว่าแน่นอนครับ เขาดีกับผมมาก ตั้งแต่วันแรกที่ผมเจอเขา ผมคิดว่าเขาช่วยเหลือผมอย่างมาก เขาคอยสนับสนุนผมอยู่เบื้องหลัง และผมก็มีความสุขมากๆกับสิ่งนี้ และนี่ก็คือทั้งหมดของการรายงานข่าวที่สดใหม่พร้อมเจาะลึกจากเราในวันนี้ครับ หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวที่รวดเร็วและตรงไปตรงมาแบบนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารของปีศาจแดง Manchester United แต่ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ ผมอยากโยนคำถามให้ทุกคนร่วมกันวิเคราะห์กันในคอมเมนต์ หลังจากได้ฟังมุมมองของไบรอัน เอ็มเบวโม่ที่บอกว่าปัญหามันอยู่ที่ผู้เล่นไม่ใช่ระบบ ทุกคนเห็นด้วยกับเขาหรือไม่ครับ คอมเมนต์แนวคิดของทุกคนกันมาได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ